สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Healing Tarot 246 by Love นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Random กัน ว่าพร 3 ประการที่เพื่อนๆจะได้รับ จากครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Higher Self ของเพื่อนๆนะคะ จะได้รับอะไรกันบ้าง เป็น Random นะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกๆคนได้ เป็นพลังงานโดยรวม อาจจะตรงทั้งหมดตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย แต่ก็สามารถรับฟังได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆกันก่อนนะคะ โอเค ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งภายในและภายนอกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกเคารพนับถือขอให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้ ตรงกับความเป็นจริงทุกประการเพื่อให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับ ฟังในแรนดอมนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ นึกถึงสิ่งดีๆนะคะ แต่เชื่อแน่ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาในแรนดอมนี้ เป็นคนดีทุกๆคนนะคะ เป็นผู้ที่มีคิดดีทำดี จิตใจก็ดีนะคะ ก็จะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ คนเราทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่ากฎแห่งกรรมเที่ยงธรรมเสมอ หนีอะไรได้แต่หนีกรรมไม่ได้นะคะ อันนี้ขอเป็นพลังงาน ขอดูตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นะคะ โอเค ใบที่1ค่ะ 2ค่ะ 4นะคะ โอเค 4ก่อนก็ได้ ได้เนาะ อันนี้เป็น keyword ขอ3ใบก่อนนะคะ ว่าพร3ประการ จะเกี่ยวกับอะไรบ้าง ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ทั้งภายในและภายนอก ลูกขอนอบน้อมขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้ ตรงกับความจริงทุกประการ เพื่อเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ผู้อ่านจะพยายามอ่านเสียงให้ดังขึ้นนะคะ จะมีคอมเมนต์หลายๆท่านว่าเสียงเบา ด้วยความเป็นปกติเป็นคนไม่ได้ว่าใช้ว่าพูดเยอะ มันก็เลยมีความรู้สึกพอพูดยาวๆเสียงดังแล้วเราจะเหนื่อย ก็เลยจะพยายามปรับปรุงนะคะในเรื่องของเสียงตัวเอง อันนี้ขอ3ใบนะคะ โอ้ไม่เอา ขอ3ใบนะคะ ว่าพร3ประการที่เพื่อนๆจะได้รับคืออะไรบ้างนะคะ ใบที่1ค่ะ พร3ประการนะคะ 2 ค่ะ 3 ค่ะ มาดู keyword เพิ่มนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งภายในและภายนอกนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ขอให้ <coughs> การอ่านไพ่ในครั้งนี้ ตรงกับความจริงทุกประการ ผู้อ่านหายไปหลายวันเลย ไม่สบาย ร่างกายไม่พร้อม แล้วก็ทำให้ สมาธิคืออ่านไม่ได้เลย เสียงก็ไม่มี แต่วันนี้ก็ไม่ใช่เสียงก็ยังไม่หายมา ไม่กลับมาเต็มที่ แต่ก็มีความรู้สึกว่า ในใจอยากจะอ่าน แบบนี้ ทุกอย่างไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ สิ่งเหล่านี้ช่องนี้ผู้อ่านเองก็ทำขึ้นมาจากความรัก ทำมาด้วยความรักด้วยความปรารถนาที่จะส่งต่อสิ่งที่ดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ และก็หวังว่ามันจะเกิดกับเพื่อนๆ ไม่เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะ ตอนนี้พรสามประการถามว่าคนเราจะหนีไปในเรื่องไหนได้ นอกจากการงานการเงินความรักถูกไหมคะ แต่จะมานั่งรอให้โชคชะตาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอย่างเดียวอะ มันก็คงจะไม่ได้ ก็ต้องเริ่มจากที่เราจะต้อง ทำตัวเราให้ดีให้ดีพร้อมที่จะรับสิ่งที่จะดีๆเข้ามา ถ้าดูหมอแล้วหมอบอกว่ารวย จะไปดูกี่ร้อยหมอดูบอกว่าคุณจะรวย แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร คุณจะรวยปะคะ ถ้านอกจากคุณเกิดมา บนความพร้อมบนครอบครัวที่รวยแล้วก็อีกเรื่องนึง แต่ถ้าคุณยังอยู่ในภาวะที่ยังติดขัดด้วยนานาประการ แต่พอหมอดูบอกว่าคุณจะรวย ฉันก็ตั้งเป้าแต่ว่ารวย แต่ฉันไม่ได้ทำอะไร คุณไม่ได้ไปเปิดทางไปสร้างทางสำหรับที่จะรับสิ่งเหล่านั้นเข้ามา คุณทำอะไรมันก็จะผลิดอกออกผลกลับมาหาคุณไม่ช้าก็เร็ว นะคะ เรามาเริ่มที่พลังงานตัวตนกันก่อนใบแรก ขอเปิดทีเดียวนะคะ ผู้อ่านชอบแบบนี้ เห็นเลยว่า เพื่อนๆผ่านความสูญเสีย ถึงขั้นพังพินาศ น่าจะ ทั้งการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ต่างๆ จนแบบใช้คำว่าพินาศนี่คือมันไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แต่ในหลายๆครั้งอ่ะสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นทางที่จักรวาลสร้างเพื่อบีบ ให้เพื่อนๆเข้าสู่เส้นทาง เพราะว่าถ้าตราบใดคนเราไม่เกิดทุกข์ไม่เกิด ปัญหาต่างๆรุมเร้าแล้วหาทางออกไม่ได้อะ เราจะไม่กลับมาหา ว่าวิธีดับทุกข์หรือว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะไม่ทุกข์เราจะแก้ปัญหายังไงเราจะไม่กลับเข้ามาหาศาสนาจะไม่ได้มานึกถึงเรื่องศาสนา จะไม่ได้คิดเข้าวัดเข้าวาทำบุญหวังให้จิตใจสบายจะไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความดีของการเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ในหลายๆครั้งอ่ะเพื่อนๆถ้ามีความพร้อมทางด้านทรัพย์อยู่พร้อมในทุกๆด้านมันก็เหมือนกับเพื่อนๆไม่ได้เกิด ปัญหาหรือติดขัดอะไรที่จะต้อง ดิ้นรนเอาตัวเองออกมาจาก safe zone ของเพื่อนๆ ก็จะอยู่ใน safe zone ไม่ได้ออกมาทำเพราะฉะนั้นจักรวาลก็จะบีบดึงสิ่งต่างๆของเพื่อนๆกลับไปอ่ะ เพื่อให้เพื่อนๆก้าวเข้าสู่เส้นทางที่เพื่อนๆ ได้กำหนด soul plan ของตัวเองเอาไว้แล้วนะคะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เป็นแค่บททดสอบและสิ่งเหล่านี้ต่างๆอ่ะเพื่อนๆผ่านมาแล้วเรียนรู้มาแล้วทำมาได้แล้วมันเป็นของเก่าของเดิมของเพื่อนๆน่ะ จะทำให้เพื่อนๆ ก้าวข้าม และด้วยภูมิปัญญาที่เกิดจากการร่ำเรียนและในจากภูมิปัญญาดั้งเดิมของเพื่อนๆน่ะจะทำให้ก้าวข้ามปัญหาต่างๆแล้วก็ก้าวมาสู่คำว่าพิชิตก็คือชัยชนะ เดี๋ยวขอดูใต้สำรับนิดนึง เมื่อกี้ลืมดูใต้สำรับให้เพื่อนๆ ปกป้องค่ะ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆน่าจะอยู่ในช่วงที่ปกป้องพลังงานของตัวเอง คือรู้จักที่จะรักตัวเองแล้วอะค่ะ รู้ว่า อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรที่ไม่ใช่ รู้จักที่จะมี boundary ของตัวเอง นะคะ สวยงามมาก ต่อไปก็กำลังวังชา เติบโต คันลอง พร้อมสับ สำราเต็มอิ่ม ทีมเวิร์ก มีความสัมพันธ์ แล้วก็สายลมจอย ก็คือหลังจากนี้ถ้าผู้อ่านมอง ยืนยันได้เลย 100% 1000% ล้าน% ว่าสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆเจอมันจะจบ และพร3ประการที่จะได้นั่นไม่หนีเรื่อง3สิ่งนี้แน่ เพราะถ้าตราบใดคุณหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้สิ่งต่างๆที่วนกลับมา มันก็จะเกิด เป็นพรอันวิเศษที่จะเป็นเหมือนของขวัญที่คุณจะได้รับจากจักรวาลนะคะ เรามาดู อันนี้กันก่อน ขอดูใบแรกก่อนนะคะ Magician ค่ะ at the mirror ใบที่2นะคะ Fourth จักระ ก็คือ Heart จักระนี่เอง ความรัก อันนี้เป็นความสัมพันธ์อะ อันนี้ก็คือ financial construction การเงิน ได้ อาจจะ เหมือนสูญเสียไปแล้วนะคะ เรื่องการงานเนี่ย ประเด็นนี้น่าจะเป็น keyword ได้ให้กับเพื่อนๆ ความรักเห็นไหมคะ Heart จักระก็คือเป็น Angel Raphael เป็นเทพของความรัก ความ ราฟาเอลก็คือเป็นเทพที่เราจะเห็นในไพ่สำหรับดั้งเดิม เป็นเทพผู้เป่ากับเป่าประกาศ เป็นเทพที่อยู่ในไพ่ The Lover อยู่ใน Judgment นะคะ เราจะเห็นท่านก็คือท่านเป็นเทพแห่งความรัก การเงินอะไรที่มันสูญเสียไป เห็นไหมคะ หมดเกลี้ยงเลย ตู้ไม่มีเงินเหลือเลย เหลือแต่ตู้เก็บเงินอย่างใหญ่ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวเขาจะกลับมา Magician and the Mirror ก็คือ เหมือนเป็นกับกระจกเงาอะค่ะ คุณเป็น ผู้ที่เหมือนนักเล่นแร่แปรธาตุอะค่ะ จะได้ฟังได้รับการได้ฟังมาหลายๆครั้งแล้วว่า บุญน่ะก็เหมือนกับเงิน คุณทำบุญมากเท่าไหร่อ่ะ มันก็มาสามารถได้ มาเปลี่ยนมาเป็นเงินได้ อันนี้ keyword น่าจะเริ่มมาและชัดขึ้น ขอดู tea leaf เพิ่มนะคะ นั่น Money Path ค่ะ A path with the money it is waiting for you to find it เขาทรัพย์อะรออยู่แล้วนะคะ รอที่จะให้เพื่อนๆอะไปพบ Pay attention to your work การงานก็จะมาค่ะ Cracked Cup Distance with Life ก็คือเพื่อนๆน่าจะผ่านความสูญเสียในทางด้านชีวิตอาจจะเกิด ความไม่สมหวังในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูใบนี้เพิ่มกัน Well เหรียญนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย พรที่1นี่ก็เหรียญนะคะ การงาน ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้กลับมาค่ะ August ใครเกิดเดือน August ไหมคะ หรืออาจจะเริ่มทำอะไรต่างๆตั้งแต่เดือน August แล้วตอนนี้มันกำลังจะผลิดอกออกผลแล้วอะค่ะ เรามาใช้ไพ่ ขอดูไพ่ทาโร่เพิ่มนะคะ มาขยายความกัน ว่า พร3ประการที่เพื่อนๆจะได้รับนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ขอให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้ของลูกตรงกับความเป็นจริงทุกประการ ว่าพร3ประการที่เพื่อนๆจะได้รับ คืออะไรนะคะ ขอ3ใบค่ะ ใบที่1 2 3อันนี้3ก่อนนะคะ เดี๋ยวมา เรามาดูกันก่อนค่ะ ใบแรกนะคะ King of Pentacles ค่ะ Queen of Wands ค่ะ การเงินการงานมาแล้วนะคะ Nine of Cups ความรักค่ะ คือถ้าเรามองเนี่ยเราจะ King of Pentacles เนี่ยก็คือยังไงก็ เงินมาแน่ๆแล้ว พร3ประการที่จะได้รับไม่ว่าคุณจะสูญเสียอะไรไปนะคะ แต่ขอให้คุณ ยึดมั่นอยู่ในความดีทำความดีตลอดต่อไป แล้วส่งต่อความดีไปต่อๆด้วยนะคะ อย่าหยุด การยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้รับ นะคะ Queen of Wands ก็คือการงานอาจจะสูญเสียไปแต่ก็จะกลับมาเป็นผู้ที่มีความ มั่นคงเต็มเปี่ยมไปด้วยแพชชั่น มุ่งมั่น มั่นใจ มีความฝัน เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนในงานต่างๆ ถึงแม้มันจะเคยสูญเสียไป แต่เพื่อนๆก็จะ กลับมาได้ เพื่อนๆผ่านบททดสอบ เพื่อนๆเข้าใจในอุปสรรค เพื่อนๆเข้าใจในปัญหา แล้วนี่คือพร3ประการเป็นของขวัญที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้กับเพื่อนๆ Nine of Cups ก็คือจะมีคนมามอบความรักความรู้สึกดีๆ ให้กับเพื่อนๆ มี เหมือนกับ เป็นคนที่โรแมนติก มีเสน่ห์ เขาจะมามอบความอบอุ่นในหัวใจให้กับเพื่อนๆนะคะ เรามาดูอันนี้กัน ถ้าในด้านความรัก เรามาให้ Romance Angel ช่วยบอกนะคะ ขอให้ Romance Angel ช่วยบอกทีว่าความรักของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สวยงามพรสามประการชัดเจนที่สุด มารับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทำดีคิดดีค่ะ อยู่ในศีลในธรรมนะคะ ปฏิบัติแต่สิ่งดีๆ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิด ใครทำใครได้นะคะ เพราะว่าผู้อ่านจะย้ำอยู่ทุกคลิปเสมอเลย และเพราะว่าผู้อ่านเชื่อมั่นในความดี เขาถึงได้บอกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คือไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรค่ะ แต่ในสุดท้ายคุณก็จะผ่านมันไปได้แบบ ทันเวลาพอดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัว ขอให้เชื่อมั่นไว้ใจวางใจ วางอย่างน้อยที่สุดเพื่อนๆจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าคุณดีมากพอ และมันจะผ่านไปได้ นะคะ โอเค ขอ3ใบนะ อันนี้สำหรับ Nine of Cups นะคะ เรามาดูความรักก่อน one and two and three โอเค The first one passion ค่ะ Follow your heart and soul to sing with joy ก็คือคู่ของคุณรักคุณนะคะ จะเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจของความรัก Honeymoon Enjoy the best of holiday together คุณทั้งคู่ก็จะได้ไปฮันนีมูนกันนะคะ เป็นคู่ที่มี passion playfulness ค่ะ ก็คือจะมีความรักจากข้างในอ่ะ จากจิตวิญญาณเลยเป็นคู่รักจิตวิญญาณเลยอ่ะ นี่คือความรักนะคะ เดี๋ยวเรามา ขอให้ สำหรับไพ่สำหรับนี้นะคะ ช่วยขยายนิดนึง ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆเพิ่มเติมไหมนะคะ โอ้ยมีความสุขมากๆเลยค่ะ พลังงานใครคะ มารับพลังงานดีๆกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะ ในการที่เรามาเจอกันน่ะ ผู้อ่านเองอ่ะ ก็เริ่มเข้าสู่เส้นทางของ ธรรมะ มาสักระยะหนึ่ง แล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเองว่าในหลายๆครั้ง เหมือนจะแย่ แต่ก็ผ่านมาได้ แต่ด้วยบททดสอบต่างๆที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือเหมือนกับว่ามันไม่มา ปัญญาบุญบารมีมันก็จะไม่เกิด ก็เหมือนกับ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราพัฒนาเติบโตทั้งความคิด ทั้งจิตวิญญาณของเรา ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ยิ่งเราเจอปัญหามากๆ ทุกอย่างในชีวิตเรามันก็จะเป็นเรื่องที่แบบ balance อารมณ์ของเราได้ เราจะไม่ทุกข์จนสุดโต่ง แล้วเราก็จะไม่สุขจน ขึ้นสูงสุด เพราะว่าเรารู้ว่าทุกอย่างอ่ะมันเป็น ปัจจตังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับลง ทุกข์ได้คุณก็สุขได้ สุขได้คุณก็ทุกข์ได้ มันไม่มีใครหรอกที่ว่าจะทุกข์ไปตลอดชีวิตหรือว่าสุขไปตลอดชีวิตนะคะ มันจะต้องมีวันที่คุณผ่านช่วงเวลาที่แย่ที่สุด แล้วก็ช่วงเวลาที่ดีที่สุด ถ้าคุณผ่านประสบการณ์ของความทุกข์มามากแค่ไหนอ่ะ พอถึงวันที่มันผ่านไปแล้วคุณได้รับเหตุการณ์ที่มีความสุขต่อใจคุณน่ะ มันจะมีค่ามากๆต่อใจคุณ และคุณก็จะเรียนรู้ที่จะรักษาอย่างทำอย่างไรให้ความสุขนั้นคงอยู่ไว้ อย่างปัญหาการเงินคุณอาจจะต้องเรียนรู้แล้วว่าที่ผ่านมา เพราะอะไรขาดความรู้ ทุกอย่างมันไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะ อาจจะขาดความรู้ขาดการเรียนรู้ อาจจะเกิดจากความไว้ใจ เกิดจากการบริหารจัดการที่ไม่ดีก็ได้ แต่พอถึงจุดที่เพื่อนๆเรียนรู้แล้วว่า ต้องเรียนรู้และยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องให้อภัยตัวเองได้ คุณให้อภัยคนอื่นได้ คุณก็ต้องให้อภัยตัวเองได้ ให้อภัย เพราะว่าคุณกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่คุณนำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนสอนตัวเอง ว่าคุณทำแบบนี้มันถึงเกิดแบบนี้ คุณจะไม่ไปทำแบบนั้นอีก นั่นแหละจักรวาลถึงจะได้รู้ว่าคุณเข้าใจแล้ว เพราะว่าถ้าคุณมีมากกว่านี้แล้วคุณยังไม่เรียนรู้ที่จะรักษาไว้อะ จักรวาลก็จะไม่ส่งมาให้หรอกค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลย ของสิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่ของคุณ เขาถึงมาแล้วเขาถึงได้ผ่านไป นะคะ เอาละค่ะ 1 one two three and four โอเค Central New romance is imminent either with a newcomer or thought reignite passion in your existing relationship be open to giving and reviving love ก็คือจะเป็นความรักครั้งใหม่ ขอให้คุณเปิดมันเป็น passion เป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ ขอให้คุณเปิดใจที่จะยอมรับแล้วก็รับในความรักใหม่ๆนี้ ความรักมาแรงนะคะ อันนี้เลล่านะคะ เรามาดูซิว่าเลล่าจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ Spend time alone in nature, meditating about your desire and intention. Ask the angel to help you gain a positive perspective. ให้คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับบรรยากาศต่างๆ แล้วคิดสิ่งที่เกี่ยวกับตัวคุณน่ะ และให้คุณถามนางฟ้าประจำตัวของคุณให้ช่วยคุณน่ะ ให้คุณได้รับแรงบันดาลใจหรือได้รับความคิดในด้านบวก มุมมองดีๆ เหมือนกำลังใจในด้านดีๆเพื่อให้พุชคุณให้มีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อันนี้เป็นอิซาเบลล่า Yes, the timing is right for the new venture, a happy outcome. Follow your positive expectation. มีแต่เป็นพลังงานบวกๆ ขอให้คุณใช่ตอนนี้มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วในการที่คุณที่จะออกไปผจญภัยในโลกกว้าง โลกใบใหม่นะคะ โลกใบใหม่ของคุณ ซึ่งคุณก็จะได้รับพลังงานบวกๆกลับเข้ามา Patience นะคะ Now it's time to learn, study and get information. Enjoy being a student because in the future you will synthesize your knowledge into action. ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะเรียนรู้ในการที่จะเป็นนักเรียนหรือในการที่จะรับข้อมูลเพิ่มขึ้น ขอให้คุณน่ะมีความสนุกในการเริ่มเรียนในครั้งนี้ของคุณน่ะ เพราะว่าในอนาคตน่ะ คุณก็จะเป็น มันจะเป็น knowledge เป็นภูมิปัญญาของคุณน่ะ แล้วมันก็จะพัฒนาไปสู่การปฏิบัติจริงนะคะ พร3ประการก็คือ คุณจะได้ทั้งการงาน การเงิน ความรัก ในสิ่งที่คุณสูญเสียไป คุณจะได้กลับคืนมา นี่ <laughs> วันสวยงาม เลยอยากให้เห็น เอ๊ะ เอาอะไรมา อ๋อ โอเค เรามาถาม Angel กันดีกว่าค่ะ นิดนึง เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ไม่อยากให้คลิปยาวมากค่ะ Improve Health นะคะ ให้อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ สิ่งใดๆสุขภาพ จะต้องสมบูรณ์ทั้งข้างในออกมาข้างนอกนะคะ Choose a new direction ค่ะ คือให้เลือก ให้คุณกล้าที่จะก้าวออกจากเซฟโซนของคุณนะคะ สู่เส้นทางสู่ทิศทางใหม่ๆ เห็นไหมคะ มันเป็นแสงสว่างอะชี้นำทางไปอะค่ะ คุณไม่ต้องกลัวเลย เพราะคุณมีทั้ง knowledge มีทั้งความรู้ มีทั้งนาง เทพประจำตัวของคุณ มี guidance ของคุณคอยนำทางอยู่ ขอให้คุณกล้าที่จะก้าวออกมาจาก safe zone ของคุณ กล้าที่จะยอมรับความรัก new love ของคุณ เพราะว่าเขาเป็น passion ของคุณ ซึ่งตรงกันมากเลย แล้วคุณก็จะได้แต่งงานไปฮันนีมูนกัน เป็น playfulness นะคะ ขออีกหน่อย Look a sign ขอให้เพื่อนๆคอยดูสัญญาณนะคะ ที่จะส่งมา จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ Higher Self ของเพื่อนๆนะคะ ว่าพร3ประการนี้จะมาในทิศทางไหนบ้าง จะมีคนมาช่วยนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือในช่วงเวลาที่พอดี โอเค ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร3ประการที่เพื่อนๆจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self และครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆก็คือ ในเรื่องของการเงินการงานและความรัก ความรักขอให้กล้าที่จะเปิดความรับความรักใหม่ๆ อย่าให้ move on ไปจากความรักเดิมที่เคยผิดหวังอาจจะโดนหักหลัง หรืออะไร whatever ใดๆก็แล้วแต่ ขอให้อภัย อย่างแท้จริงจากใจ แล้วก็ move on ถ้าคุณไม่เคลียร์พื้นที่ให้ของคุณอะความสิ่งดีๆ หรือความรักใหม่ๆ เขาก็จะไม่ก้าวเข้ามา เพราะคุณใจคุณจม ใจคุณคิดอยู่กับเรื่องกับคนคนเดิม จนไม่อาจจะคนที่เป็นคนดี เป็นคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะคุณมองไม่เห็นเขา ขอให้คุณ move on แล้วก็ เปิดใจลองมองดูสายสัญญาณว่าใครสิ่งไหนอะไรอย่างไร แล้วก็การทำสิ่งต่างๆให้คุณดูเลือกเส้นทางที่ดี ซึ่งเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่ดีแน่ๆ เห็นแสงสว่างนี้ไหมคะ นอกจากดูสายสัญญาณแล้วอ่ะ คุณไม่ได้ทำอะไรอยู่เพียงลำพัง คุณมีทีม คุณมีคนช่วยแน่นอน แล้วก็อย่าลืมกลับมาดูสุขภาพของตัวเองนะคะ พรสามประการการเงินการงานความรัก การเงินมั่งคั่งแน่นอนค่ะ คุณเป็นทั้ง Knight of Cups King of Wands แล้วก็ King of Pentacles ก็คือมาสุดแล้วในทุกๆอย่าง และพลังงานตัวตนของคุณก็ดีทุกอย่างสมบูรณ์และ perfect ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นพลังงานบวกๆที่ผู้อ่านอยากจะส่งมอบให้กับผู้ที่เข้ามาชมในแรนดอมนี้นะคะ ถ้าอย่างไรฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ เข้ามาได้ค่ะ เข้ามาพูดคุยกัน ช่องนี้สร้างขึ้นเพื่อที่จะ สร้างขึ้นจากความรัก สร้างขึ้นจากความปรารถนา ที่จะเห็นทุกๆคนมีความสุข ทุกๆคนได้รับพลังงานบวกๆ ทุกคนมีกำลังใจ ที่จะต่อสู้กับชีวิตทุกๆวันนี้ บางคนอาจจะเหนื่อยอาจจะท้อ เมื่อเปิดมาเจอคลิปนี้ อาจจะทำให้ดวงใจ หัวใจของคนที่กำลังแห้งเหือดเหมือน ผืนดินที่แห้งแตกระแหง ได้รับฝนชโลมลงไป ให้คุณกลับมามีกำลังใจ แล้วก็สู้ต่อไปได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่นะคะ